จ้า หิวร้องใหญ่เลยเนี่ย ไป มาออกมา โอ้ยหิว สวัสดีจ้าพี่น้อง นี่เอาข้าว นี่จ้ะ หิวจัดดู ข้าวสวยจ้ะข้าวสวย ผสมน้ำนิดนึง ให้พอลื่นคอจ้ะ กินเก่งมาก ร้องไม่หยุดเลย ไม่ต้องป้อนน้ำเขานะเพราะว่า นกเองนกไม่ค่อยกินน้ำเท่าไหร่หรอก ส่วนมากถ้าป้อนอาหารถ้าเป็นลูกนกก็คือแม่จะ ที่ว่าศึกษามาแม่จะเอาอาหารมาพร้อมกับน้ำลายมั้งน้ำลายแม่นี่แหละก็ ไม่ต้องมาเอาน้ำมาใส่สลิงป้อนนะ ก็เลยแค่เอา ข้าวนี่จ้ะแค่เอาข้าวคลุกใส่น้ำนิดนึงให้พอลื่นๆคอเท่านั้น กินเก่งมากร้องเก่งมาก กินก็ร้อง อิ่มก็ร้อง นี่จ้ะ น่ารักไหมเอ่ย แงนคอแงนคอร้อง แงนคอกินใหญ่เลยร้องใหญ่เลย ใกล้จะออกไปสู่โลกกว้างแล้วเนี่ย กินเก่งมาก มาแล้ว พี่กระจิ๊บเมินมาแล้วเสียงดังนะพี่กระจิ๊บเมินฟ้าหัวไปกินเลยนะ เสียงดังนะ ร้องไม่หยุด จะกินอย่างเดียวเห็นไหม อ้าปาก จะกินอย่างเดียว คอก็ล้นเนี่ยนี่ท้องใหญ่แล้วนี่ คอใหญ่ จะกินอย่างเดียว นี่จ้ะ น่ารักไหมเอ่ยนี่ <laughs> เลี้ยงมาได้เป็นอาทิตย์แล้วจ้ะนี่ พี่บาสเอามาให้ พี่บาสพี่เด็กๆเอามาให้นี่ กินเก่งมาก กินเยอะมาก ไม่รู้ว่าให้เยอะไปหรือเปล่า น่ารักไหม ร้องก็เก่ง น่ารักสุดๆเลย อาโชว์กล้องหน่อย ยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อย อย่าเสียงดังมากลูก เริ่มอิ่มแล้วแหละ ร้องน้อยลง นี่จ้ะ นี่จ้ะ กรงขยับเมื่อไหร่นะ เดินผ่านเมื่อไหร่นะ โอ้ยร้องเป็นน้องตายจะกิน นกอะไรไม่รู้นะ น่ารักไหมเอ่ย นี่จ้ะ ให้คำหนึ่ง ดูดิ เห็นไหม ข้าวสวย ข้าวสวยกับน้ำ นี่จ้ะ ฝากด้วยนะจ๊ะ น้องใหม่จ้า เลี้ยงสัตว์ทุกอย่าง <laughs> ที่เขาให้เลี้ยงนี่ เขาเอามาให้เลี้ยงก็เลี้ยงทุกอย่างเลยจ้ะนี่ ช่วยเขาไป น่ารักไหมเอ่ย เหมือนลูกไก่ไหมเอ่ย คล้ายๆลูกไก่เนาะ คล้ายๆลูกไก่ตัวเล็กๆนี่ ฝากด้วยนะจ๊ะ นี่ต้องคนใหม่ๆเข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ป้านิ่มด้วยนะจ๊ะ นี่ วันนี้ไม่มีอะไรมากมาฝากจ้า ถ่ายรูปนกน่ารักน่ารักมาฝากจ้า นี่ นะ ฝากด้วยจ้า ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องป้านิ่มสัพเพเหระ Channel ด้วยจ้า ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย สวัสดีจ้า บ๊ายบาย บ๊ายบายลูก บ๊ายบาย จะกินอย่างเดียวเลยจ้ะ โอ้โอ้เดี๋ยวตกลงตก นี่ จะกินอย่างเดียวเลยนี่ ร้องทั้งวัน ไปแล้วจ้า